ครับวันนี้พามากินก๋วยจั๊บถ้วยละ20 บาทครับอยู่กาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ ก๋วยจั๊บถ้วยละ20 บาทครับได้บักหลายครับผม ยังใส่โครงไก่เดี๋ยวนี้โครงหมูเนาะ อ๋อ
มีแต่ตีน
อ๋อครับได้ว่าเป็นหยัง
ตีนไก่มันเป็น
ไอ้ ว่ากันมีโครงหมูกับโครงหมูก็ได้ว่าเป็นหยัง
ซี่โครงหมูนี่ซี่พิเศษนี่
ครับ บ่20 บาทนั่นล่ะ
แม่น
อ๋ออันนี้20 บาทแล้วเนาะ
แม่นใส่กระดูก
อันนี้อิหยังนี่ครับ
ข้าวต้มค่ะ
อ๋อนี่ข้าวต้มข้าวต้ม
อันนี้ต้มเส้นนี่
อ๋อเนี่ยต้มเส้น อ๋อโอเคครับผมว่านี่แหละ พามาเปิดหูเปิดตาครับผม นี่เมืองกาฬสินธุ์ครับนี่ครับ แถว เขต เทศบาล3ครับ
มื้อนั้นมากินเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นอยู่ เมื่อนั้นก็มากินเทื่อนึงแหละครับ
บ้านอยู่ไสนี่
ปากทางพี่ครับ
บ้านขี่รถมาแต่พุ่นบ่
แม่นขี่รถมาแต่พุ่น
อันนี้ก็เคยออกอยู่เขาเจ้ามาแอบถ่ายเอา
ครับ
อันกาฬสินธุ์กินอะไรดีน่ะนะ
ครับ
เขาเจ้าว่า20 บาท ได้หลายแซ่บกิน
ครับก๋วยจั๊บ กินร้อนๆครับ
ยามมื้อเช้าน่ะคนสิหลาย
นี่มันเศร้าคนหลายวะติ
ยามมื้อเช้าขายตั้งแต่ตี 5
บ่ครับโอ้
เก็บ5 โมงเช้า5 โมง4 โมงก็เก็บแล้ว4 โมงเช้าก็เริ่มเก็บ
แม่นครับ โอ้
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บโบราณเลยเนาะ สมัยเราเป็นเด็กน้อยเขาก็กินแต่แบบนี้เนาะ
ครับ ไอ้นั่นเขาเจ้าเอิ้นก๋วยจั๊บโบราณเนาะเส้นมันใหญ่ครับแต่บางร้านเฮ็ดเส้นน้อยเด้ครับ
แม่น แม่น
แต่ว่าคนนิยมกินหลายครับเส้นใหญ่ๆจั่งซี้ แต่ว่ารสชาติใช้ได้
ถ้าก๋วยจั๊บอุบลก๋วยจั๊บอุบลเจ้าของจั่งบ่กินจักเทื่อ ที่เขาต้มเป็นทีละถ้วยนะ
ครับ
ใส่ไข่ใส่หยังซี้นะ
ก๋วยจั๊บอุบลผมก็เคยกินอยู่ แต่ว่านี่มันบ่แม่นก๋วยจั๊บอุบลเนาะ ก๋วยจั๊บอุบล เขาเจ้าก็ใส่ อันนี้คือกันโครงหมูคือกันน่ะ เพราะร้านนี้แซ่บครับ คุ้มเลย ลองมากินมาครับ20 บาท ฝาก
ชื่อว่าร้านตั้นตองสอง
ร้านนี้กันนะครับ
ตั้นตองสอง
ร้านไหนตั้งตองสองครับ
ตั้น นอหนูแม่นอากาศไม่โทนอหนู
อ๋อ
นี่ตั้นนี่สระแต่ว่าเป็นตั้นที่คือ ตั้นตองสอง
อ๋อ
แต่ก่อนซื้อตั้นแซ่บเวอร์ ก็เลย
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อไหมครับ
บ่ได้เปลี่ยนหรอกเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์เจ้าของมันลงท้ายด้วย22ก็เลยเอาตั้นซื้อตั้นตองสอง
ครับ
มันเป็นเลข
ข้องหมูเพิ่นต้มมันอ่อนดีเด้อครับนี่ ยำง่ายพร้อม แต่ว่าท่านได้ลองกินแล้วอันข้องไก่ ตีนไก่นะครับ
ตีนไก่กระแซ่บ
แม่นอยู่
เอาบ่สิแถมให้ สิแถมให้เซียม
บ่
ค่าเจ้าโฆษณา
ครับขอบคุณหลายๆครับแล้วแต่
อันนี้มันโลละมันติดตัวพวกซื้อมันโลละ 90 บาทเด่น
ปรุง น้ำปลาหน่อยๆนะ ครับ โอ้ครับตีนไก่ ปรุงน้ำปลาบ่หลายครับนิดหน่อย มันบ่ปรุงน้ำปลาก็ว่าผมก็กินได้ผมก็คิดว่าสิพอดีอยู่
เขาเฮ็ดกาก เขา
ลองใส่ตีนไก่มั้งครับ ตีนไก่เปื่อยเปื่อยดีดี ครับ แซ่บอีหลีตัวนี้ เพื่อนเขาไปเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวได้สบายเลยเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บบ่ ของก๋วยเตี๋ยวมาละ
ครับ ประเทศก๋วยเตี๋ยวมาลานี่ได้เลยครับแซ่บเลยแต่เพราะว่าข้องไก่เพิ่นอ่อนเพิ่นต้มเปื่อยดีนะ
ตีนไก่หรือว่าเนี่ย
ต้นตีนไก่ <laughs> ลืม เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ ถ้ามากินก๋วยจั๊บบ่มักปรุงน้ำตาลแต่ว่าแบบยามบางเที่ยก็อยากอยู่แหละว่า
อันนี้ก็บ่มักหวานนี่กันแต่แม่ก็บ่มัก
ครับ ครับแม่นบ่ยาย
กินกับข้าวสิบ่หวานเด้บ่มักกินหวาน
ว่าบางคนมัน กินหวานดูมันก็
ใส่น้ำเชื่อมเนาะ
กินหวานดูมันก็ติดใจ <laughs> มันก็อยากปรุงหวาน บางคนว่า เคยปรุงหวานบ่ได้กินหวานเนี่ย กินบ่ลงหรอวะ
โอ้ยมันบ่เป็นของหวานไม่ได้สิกินหวาน
เอาเนาะ
พวกมันก็ว่ากินเบาหวานจ้ะ
อืม
แซ่บบ่ตีนไก่
ว่าเสียอยู่ตีนไก่ครับ
เจ้าเคยไปทายตำบักจันลงบ่
อะไรครับ
ตำบักจัน มองไหนเขาขายตำบักจัน
โอ้ตำบักจันท่านได้เคยทายอยู่ครับ
นี่
งาน แต่ว่างทายร่องมึง ก็ตำบักจันนี่ ก็ได้แต่ทายลงจ้าเทีย
เจ้าเคยกินบ่
ตะบัดเทียบช่อง YouTube มานี่ ผมมันเคยกินอยู่ตำบักจัน
คอยก็คิดอยากอยู่สมัยข้อยเป็นเด็กน้อย
ครับ
ซุ่มเอื้อย ซุ่มเอื้อยเขาเจ้าก็เฒ่าเนาะเขาเจ้าตำให้กินแซ่บแซ่บ ก็เลยบ่กล้ากินเลย
ครับ ครับผม
ใส่บักเขือคืนใส่บักนาว
ไปมาได้น้อยก็กินดีอยู่ เนี่ยผมแต่ว่า ก็ไปเรียนนะเขาเจ้า
อืม
ไปเรียนที่ใต้ตารางเงี้ยนเขาเจ้า
อืม
เงี้ยนเขาเจ้ามีต้นบักจัน
เออ
ก็เอาต้อยบักจันมาทาตำกิน ผมก็กินทั้งเขาเจ้าอยู่ดอก ถ้าตอนแรกๆก็ว่ากินก็ว่าบ่แซ่บมันฝาด
เออเออเขาเป็นเด็กน้อยเขาบ่รู้จักดอกว่าแซ่บ
ก็พื้นตำบักจัน ครับ แต่ว่ากินแล้วดูมาก ว่ากินเป็นอยู่บัดนี้
อืม
ส่วนมากกินง่ายมันผมกินได้อัน พวกบักเฟี้ยงพวกตำบักม่วงมันกินได้อยู่
เออ
ก็แบบ ตำบักม่วงสิ
โอ้ยตำบักจันมันตำยากเด้อ
ครับตำบักม่วงก็แซ่บ
ตำบักม่วงนี่ต้องใส่บักนาวน้ำเองสิแซ่บ
บ่ผมบ่มักตำเลยมักเอามาย่ำไหมแล้วก็ฝานคนใส่ พริกผงกับเกลือนะ
อืม ว่าถ้า ฉันได้เศร้า เป็นคือสิเศร้าก็เป็น เอาที่เวลาเฮาแล้วตัว แล้วตาย โลก แก่ข้าจะยอม
ยำโครงกระดูกอ่อนดีเลยครับ <laughs> มันต้มเปื่อยดีอยู่ มันต้มอ่อนดีอยู่ เพราะว่าร้านนี้มาขี่รถผ่านบางเที่ยบ่เห็นเพิ่นเปิด <laughs> เมื่อวานเมื่อก่อนว่าจะมากินเพิ่นก็บ่เปิด
ใช้เรื่องคุยกับเขาอยู่
นี่ก็ได้เห็นมื้อนี้ <laughs> มาแถวนี้แถวที่3
ว่าจะโยกให้
แถวนี้เห็นเพิ่นเปิดอยู่ก็เลยมากิน หมดแล้ว ว่านก่อน นี่ก็ขี่รถมา
อ๋อบ่ได้ขายตัว
บ่เห็นเปิดร้านเมื่อก่อนนี่ผมขี่รถมาว่าสิมาซื้อกิน
ไปฉีดวัคซีนเขาเจ้าให้พักผ่อน
เออ
มื้อวันที่20 23 24บ่ได้ขาย
ครับ
เขาต้องพักผ่อน
มาย่ายโอ้ ยันย่ายอยู่แถวๆนี่ครับ
อยู่แล้วบ้านเจ้าของ
โอ้
บ้านเจ้าของเล่น
นี่หลังนี่นะ
บ่แล้วทั้งหลัง อันนี้ของเอื้อย
โอ้ อันนี้ของเอื้อย
บ่ได้เสียค่าเช่าด้วย
แต่ว่าบ่ได้เสียค่าเช่ามั้งมันมา
แม่น
อ๋อ หมดเกลี้ยงครับ แซ่บหลายจนหมด <laughs> ครับผม นี่ครับซื้อร้านเพิ่นครับ ตั้น222ครับ
คนมาแล้ว
มากินโลดครับในเมืองกาฬสินธุ์เลยวัดสว่างคงคามาหน่อยหนึงครับ
ทางไปสารคาม
ทางไปอำเภอสาสขันครับในเมืองกาฬสินธุ์นี่แหละครับ เป็นผู้ใดอยากก็แวะมาครับ